สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผมนะครับ Evkputda เอ้ย ก็วันนี้ผมจะมาสอน ไม่ใช่ดิ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ map ผม อัปเดตใหม่ก็จะเป็นอัปเดต Xmas คริสต์มาสนั่นเองอย่างแรกเลยแมนชั่นก็เหมือนเดิม เพิ่มเกาะอะไรมาบ้าง จะมีบอสใหม่บอสเซเบอร์ V2 เลือด250,000 250,000เยอะ อยู่เกาะมารินฟอร์ดเกิด700วิจะเกิดทีนึงอยู่ตรงนี้ ได้เงิน5 ล้าน เงิน5 ล้าน กับ XP ล้านหนึ่งแล้วก็เกาะใหม่แล้วครับเกาะกลางเกาะกลางเกาะกลางจะเป็นเกาะพาไปโลกสองในอัปเดตไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า ก็รอดูได้เลย นี่ครับ NPC พาไปโลกสองเดี๋ยวจะมาในอัปเดตหน้า โอเค ก็ต่อไปคือเกาะน้ำแข็งนะครับเกาะน้ำแข็งก็เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าผมมีบางอย่างจะบอก ตรงเนี้ยมันบั๊กครับท่านผู้ชมนี่มันบั๊กนี่มันบั๊กครับซื้อแล้วไม่ได้อะไรเลย ก็อย่าไปหาทำกดนะครับ เดี๋ยวมาแก้เดี๋ยวมาแก้ มาแก้ ก็เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะเฮ้ยก็ที่ต่อไปก็จะเป็นเจ้าทะเลนะครับ เลือดประมาณ30,000ถึง50,000ก็ตีแล้วก็จะได้เวลได้อะไรทุกอย่างนี่ก็นั่นแหละ ก็ Xmas ก็จะ lag ๆนิดนึงเพราะว่า ก็ Xmas เป็นเกาะ rework นะครับ rework ไป rework มา ก็เป็นเกาะใหญ่ ๆ แบบนี้เลย lag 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 ใช้ได้เลย ก็วิธีเสกบอสอาชีนะครับ ก็ต้องมีเงินอยู่1,500,000ก็ซื้อไปเลย แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็กดซื้อ เอ้ยห้ามถือห้ามถือกดไปเลย เลือดบอสก็จะประมาณไหลไหลประมาณแสนแสนหนึ่งแสนหนึ่งหรือ40,000เออประมาณ 60,000นะเลือดบอสตัวเนี้ย60,000 60,000 60,000ถึง7 60,000ถึง90,000มันเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็อัปเดตนี้จะมี Easter egg ด้วย Easter egg แต่ไม่บอกหรอกอยู่ตรงไหน กดแล้วจะได้เงินเยอะกว่าตีบอสเซเบอร์อีกรีบหากันนะครับ ถ้าหาเจอคุณจะติดบอร์ดแบบนี้อันดับ3แล้วคุณก็จะได้ VIP เลย เออ นี่ VIP ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ คุณอาจจะได้เป็น rank VIP แล้วก็เกาะสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่เกาะสุดท้ายไม่ได้ เกาะนี้ก็ไม่ได้อัปเดตมาหรอก ก็เป็นเกาะ AFK Farm เฉยๆ ไม่มีอะไรทำเกาะเนี้ย ก็โล่งๆโจ้งหน่อย มอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มอน มอน มอน มอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะบอกว่า มันเป็นแบบ AFK Farm เนี่ยแหละ อ่ะ ตีไป เฮ้ย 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 เอา ก็ AFK Farm ก็ได้นี่ นี่ นี่ ให้คุณเอาคันตนะ หรือว่าดาบเคียวของคุณอ่ะ ยืนตรงนี้แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆ เฮ้ย นี่คลิกแบบนั้น คลิกไปเรื่อยๆ ก็จะได้เงินประมาณ 500 ก็ถือว่าน้อย เออ น้อย โอ้ ปรับ low กราฟิกที map โคตรกาวอะ ดีน้ำมันเลยอะ ก็อัปเดตนี้ก็จะมีแค่นี้แหละ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ map ของผม แล้วก็พี่ต้นกล้า แล้วก็ผู้ช่วยใหม่ก็คือ นี่นะครับ นี่อาชีพสุดหล่อ ก็ในวันนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย